คำเตือนคลิปวิดีโอนี้อาจจะมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมอาจมีคำไม่สุภาพผู้ใหญ่ควรให้คำแนะนำสำหรับเด็กก่อนที่จะดูคลิปนะครับ
เอาไม่
ซ้ายหันเลยซ้ายหัน
ซ่อม
หันหน้าตรงไว้พูดเลย
สิบตรีนิเวศ เอาปุ้ง ซ้ายหัน ซ้ายหัน ขวาหัน กลับหลัง
ยอดก่อนเขาบอกคำสั่งนี่
กลับหลัง
หยุดไม่อยู่แล้ว แรงเหวี่ยงแรงเหวี่ยง
กลับหลังหัน
เอาดีเร็วดีสั่งดีสั่งดีเร็ว
หมดแถวปุ้ง ซ้ายหัน ไปทางขวา
สั่งต่อ
กลับหลังหัน